เทศบาลนครเชียงรายจัดกิจกรรมการบริหารการจัดการกองทุนหลักประกันสุขภาพเพื่อถอดบทเรียนการดำเนินการ วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายวันชัย จงสุทธานามณี นายกเทศมนตรีนครเชียงรายมอบให้นายภาธร รังสีกุลพิพัฒน์ รองนายกเทศมนตรีนครเชียงราย นางพรทิพย์จันตระกูลรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองการแพทย์และภาคีเครือข่ายเปิดโครงการบริหารจัดการกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลนครเชียงรายการประชุมเชิงปฏิบัติการถอดบทเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคารเทิดพระเกียรติ เก้าสิบ ปีสมเด็จพระศรีนครินทร์ โดยมีสมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงรายประธานชุมชนประธานอสม และนักเรียนเข้าร่วม ซึ่งการถอดบทเรียนดังกล่าวเทศบาลนครเชียงรายมุ่งหวังที่จะพัฒนาระบบสาธารณสุขเพื่อเพิ่มการเข้าถึงบริการลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงการบริการด้านสุขภาพให้กับพี่น้องชาวเทศบาลนครเชียงรายและสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนทุกกลุ่มวัยโดยเน้นการขยายการบริการสาธารณะให้ทั่วถึง ทีมข่าวเชียงรายนิวรายงาน